เปิดชุดชมพู่อารยาใส่ไปงานแต่งปูไปรยาและสวยแซ่บฉ่ำจนคนเหลียวหลังมองเลยทีเดียว ชุดรวมงานแต่งและใครๆเห็นแล้วก็มีอึ้งเลยทีเดียว และเข้าพิธีงานแต่งแล้วเริ่มจากชีวิตคู่อย่างเป็นทางการและ อย่าง แอล เอ สำหรับซุปตานางเอกปูไปรยาและควงแขนหนุ่มต่างชาติอายุห่างกันถึง สิบสอง ปี ดีกรีนักธุรกิจโปรไฟล์ปังและเข้าพิธี โดยก็มีเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงไทยไปร่วมแต่งจำนวนมากเช่นเดียวกัน ชมพู่อารยาซุปตาตัวแม่ก็ได้ไปให้เกียรติและไปร่วมงานแต่งด้วย และก็ได้แม่ชมนั้นก็ได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเผยบรรยากาศงานแต่งแต่งแต่งสาวปูพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า เธอเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว ก็บอกว่าและต่อมาก็โพสต์ร่วมเฟรมกันกับเจ้าบ่าวสาวสำหรับในชุดเห็นไปร่วมงานแต่งของแม่ชมนั้น บอกเลยว่าสวยเซ็กซี่มากๆเลยค่ะ